สวัสดีครับนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ตอนนี้ก็พยายามอะไรครับ พยายามที่จะ หาคดีหาเรื่องหาราวดึงขึ้นไปครับ เพราะจะได้ค่าวิชาชีพจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะ คนที่เขามีจรรยาบรรณเขาจะบอกเออเอออะไรดีอะไรไม่ดีเออ ไม่ต้องไปสู้นะแบบนี้สู้ยังไงก็ไม่ได้ พยายามที่จะหาเรื่องหาราว กูอยากถามว่าใครที่ไปโกหกศาล นะมึงไม่ต้องพูดหรอกนะมึงจะทำทำพูดเป็นดีเลย มึงนั่นแหละตัวดีโกหกศาลอย่างนั้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเวรกรรมมึงนะมึงจะมาหากินแบบนี้ นะ มึงอย่ามาทำนาบนหลังคนนะ อย่าใช้ความรู้อย่าใช้วิชาชีพแบบนี้ผิดๆนะกูบอกมึงนะมันบาปกรรม จะเอาทำเป็นพระห้อยคงห้อยคอพระ ออกจากคอมึงตั้งแต่มึงเอาขึ้นแล้วนะ พระสงฆ์เอาพระนี่มันไม่ได้ปกป้องคนชั่วหรอกครับปกป้องแต่คนดี นะคนปฏิบัติดีคนทำดีถึงจะปกป้องนะ เออไม่มีหรอกครับไปปกป้องคนชั่วนะปกป้องคนเลวนะ ทำตัวเหี้ยขนาดนั้น นะครับนะ เห็นไหมครับพฤติกรรมการไปที่อะไร ไปไกลเกลี่ยกันมันไกลเกลี่ยไม่ได้สิครับ เออเขาจะคุยกันก็ต้องปล่อยให้เขาคุยกันก่อน นะครับมึงไป พาหัวความเขาบัดนี้ <laughs> เออบักฮานะก็ไปพาหัวความเขาบัดนี้ไม่รู้เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้เรื่องรู้ราวอะไรให้เขาพูดกันก่อน เออว่าเขาจะไงมันตกลงกันได้ไหมเรื่องมันก็ไม่ยาวใช่ไหมล่ะอันนี้เรื่องมันก็ยาวก็เข้าทางกูแหละทีนี้ใช่ไหมล่ะ เออก็ไปต่อว่าอีฮานะเขาไปด่าแม่มึงมึงก็ยังดีใจเนาะมึงไม่พูดอะไรอีควาย อืมอีสันดานหมากูขอด่ามึงด้วยสิกูโอ้ยนะ ขนาดไม่ใช่แม่กูกูยังไม่พอใจเทนเลยจะมาทำแบบนี้ แม่นกูปวดตีนคุบข้าหันเลยมาด่าจีหนามาด่าแม่กู นะกูบ่ได้อ่อนนะกูเตะปากเลยนะกู นะเออพ่อแม่ใครใครก็รักใช่ไหมมาชี้หน้าด่าไปนั้น ใช่ไหมแต่อีนี่โอ้ยเสยครับดีใจแห้งมานี่โอ้มึงก็ซัวตายเด้ เออชีวิตมึงก็สิเจริญเจริญขึ้นเนาะเอาให้มึงได้ดีเด้อ มึงได้ดีนะ กูก็จะรอดูจุดจบของอีนี่เหมือนกัน เออกูก็อยากรอดูจุดจบของอีนี่เหมือนกันเนี่ยมันก็เกินไป ใครไปสนับสนุนคนอย่างอีนี่มันสันดานเหมือนกันสันดานหมาเหมือนกันแหละครับนะ เออ มึงสนับสนุนคนแบบนี้เหรอ สงสัยมึงก็ด่าพ่อด่าแม่มึงเหมือนกันเนาะโอ้อีควาย นะ สันดานหมาเหมือนกันน่ะเนาะ เนอะนิทานเรื่องนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ กูก็งงกับชีวิตของพวกมึงเนาะ มึงไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแต่มาโอบอ้อมมาอวยแบบนี้โอ้ส้นตีน นะครับนะเรื่องอื่นกูไม่ว่ากูเรื่องนี้มันรับไม่ได้จริงๆนะครับนะ ไม่ว่าอะไรให้คนมาด่าพ่อล่อแม่ตัวเองอีกทีนี้ เห็นไหม มันดีไหมครับ ชีวิตมึงก็เจริญลงเนาะ เออเพราะอะไรครับว่าหูตาสว่างหมดแล้วไม่ได้สงสารเราก็สมเพชมึงมากกว่า นะที่มึงได้คดีเยอะๆโอ้ยเขาเฮงดีใจ สมพอดีอันนั้นกรรมเวรไม่ใช่กรรมผลกรรมผลเวรหรอกมันไม่ใช่มันบ่แมนจังใด จังใดยังว่าบ่แมนจะบ่กรรมเวรมันจะได้ติคดี เออมันจะได้ติคดีความเนาะอีห่ามึง นะ ไปสาบานจังใดไว้บัดนี้ไปสาบานอยู่ศาลว่าจังใดบัดนี้ อืมขอให้มีอันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมนะเออก็มีอันเป็นไปสั้นๆแหละ เออก็มีอันเป็นไปแบบนั้นมันก็มีแนวเป็นบัดนี้ก็ได้คดีรัวๆที่บัดนี้ เออก็แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแล้วบัดนี้เอาหาเงินเลยบัดนี้ค่าปรับเด้อเผื่อมึงเข้าคุกอีก นะ กูบอกมึงทนวยมึงน่ะมันบ่ได้อันนั้นเข้าคุกนะมึงได้ มีที่จะเอาเงินมึงนะแค่นั้นแหละนะ อืมตอนนี้ก็อวยลูกความแหละครับไม่ผิดอย่างนั้นอย่างนี้อ๋อชนะใสๆเห็นเห็นส้นตีน นะแล้วกูฟังความนี้มันหลายปีแล้วสิ่งที่มึงมันชนะสักอย่างไหม เสื้อผมเสื้อผมเอาอยู่เอาอยู่ส้นตีนเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยเอาอยู่นะโคตรพ่อโคตรแม่ล่ะอืมนะดีแล้วที่ศาลรอลงอาญานะต้องขอบคุณผม <laughs> ขอบคุณพาอย่างกับพี่น้อง เอฟ ซี นะมีแต่ตีนก็เลยจะขอบคุณนะเงินไปเรียกเขาไม่รู้กี่แสนครับทีนี้เห็นไหมล่ะ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่มึงมาตอบกูนะมึงมาตอบกูนะ มึงเอาเงินไปเขาไปกี่แสนน่ะมึงขี้คุยขี้โม้ไว้เป็นยังไงล่ะทีนี้เอาเงินมาคืนเขา เออเขาไม่ได้เอาใบไม้จ้างมึงเขาก็พูดมันก็สมควรพูดขี้คุยไว้เยอะไง มึงจะให้แม่เขาพูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แม่นบอกไม่ได้เอาใบไม้จ้างมันได้เอาเงินได้จ้างน่ะกว่าจะหามาได้น่ะนะ เออมึงจะมาทำนาบนหลังคนแบบนี้มันไม่ได้นะครับนะ ส้นตีน สันดานหมานี่นะ มหาลัยเขาไม่ได้สอนให้มึงออกมา เอ่อทำแบบนี้เขาให้ออกมารับใช้ประชาชนเป็นข้าของประชาชน ยังสะเอะไปลงเลือกตรงเลือกตั้งอีกอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ มึงอย่าดิ้นนะอืมนิทานเรื่องของกูนะ อืมคุยมึงอย่าเสียผู้วู้ผู้วู้นะ อืมนะครับนะ อันนี้เหรอครับหนังหน้าอย่างมึงนี่นะ มึงไม่มียางอาย เข้าใจไหมสมกันแหละพวกมึงน่ะนะ ที่ไปอยู่ร่วมกันเนี่ยพวกส้นตีนนี่นะครับนะ อ่าเอารัดเอาเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ขี้ฝอยอย่างนั้นอย่างนี้ทำเป็นออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ส้นตีนเนี่ยบอกว่ามึงจะยุติบทบาทยุติบทบาทโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลยแบบนี้ ไอสัตว์ นะ หนังหน้ายังกับส้นตีนกูนี่ นะ อ่า ยุติได้กี่วันล่ะนี่นี่ โอ้จะไม่เล่นโซเชียลเลย โอ้ยตายแล้วครับ อืม เห็นไหมครับ กี่วันละมึง นะ อีหานึกก็โง่ อีนี่ก็เป็นควายรายต่อไปครับ ควายรายต่อไป เขาเสียให้มันไม่รู้เท่าไหร่ครับ กี่ขนมคดี สูญเงินไปสามแสนกว่าบาท เออไม่ว่าจะเป็นกล่องขาวกล่องแดงทีนี้ พระพุทธชินรงค์นราชอีกในนิทานในนี้โอ้สูญไปเยอะ นะครับ จะไม่เจ็บใจได้ยังไง เออมันไม่ได้เรื่องได้ราวไง มันเสียอารมณ์ได้มันบางคนที่เสียเงินใช่ไหมล่ะกว่าจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสลึง เลือดตาเทพกระเด็น นะ ไม่ใส่ใจไม่สนใจนะแทนที่จะใส่ใจสนใจ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องออกมาขี้คุยมาขี้โม้หรอกนะ ปุบปากมันจะไม่เป็นแบบนี้ไง อันนี้ขี้มุยขี้คุยขี้โม้เออหลังบงหลังบ้านกับ เอฟ สอง เอฟ ซี อีกทีนี้ เออ ได้ไปเท่าไหร่แหละทีนี้ ทำเป็นพ่อพระช่วยแค่ อะไรนะ เออ ค่าอะไรค่าครูค่าคายโอส้นตีน นะแต่มาพูดทำเป็นดีเลย นะอันนี้แหละสิ่งที่กูเปิดก่อนเพื่อน <laughs> เป็นจะไดบาทนี่ <laughs> เออเป็นยังไงล่ะครับทีนี้นะ มันเป็นอย่างที่มึงพูดไหมล่ะไม่ครับนะมันย้อนแย้งกันทุกสิ่งทุกอย่างก็โวยวายแหละครับทีนี้โวยวายเสียงดัง เห็นหมาสองขาโวยวายเสียงดังเลยทีนี้อ๋อนะครับขึ้นหน้าขึ้นตาหน้าดำหน้าแดงมานี่ <laughs> ไม่พอใจกูวันนี้โอ้ยแมนของกูแล้วกูเว่าแมวแล้วกู กูไม่ได้โอนได้นะอีหมอก็ไม่พอใจแล้วบัดนี้ นะ เป็นยังไงล่ะทีนี้อย่าไปเสือนะอย่าไปลงอีกนะหำนะบัดนี้อายเขาเด้อเข้าใจบ่กูบอกมึงนี่นะอย่าไปแสนแลน อย่าไปคิดเลยในหัวมึงนะบ่ได้เป็นดอกนะนิทานนิทาน <laughs> บ่ได้เป็นดอกหำเอ้ยมึงอย่าไปแสนแลนเด้อ เศร้าได้เศร้าซะ อย่าไปเสนอหน้าอายเขา ป้ายสองป้ายหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ <laughs> มันจะเป็นเซนแลนครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยคุณงงเลยนะ